สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับสาระความรู้ครับ คลิปนี้มาดูวิธีการนะครับตั้งค่าให้บันทึกได้เยอะๆนะครับ เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาครับวิธีการตั้งค่าการบันทึกนะครับของตัวกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ของ UniView นะครับวันนี้เราจะมาสอนในระบบของ U-Code ครับ ง่ายๆเลยครับให้ทุกท่านนะครับคลิกขวาครับ นะครับเพียงทำการคลิกขวาที่เมนูหน้าจอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบันทึกอนาล็อกแล้วก็ตัว ไอ พี ครับคลิกขวาครับเมนูหลักเช่นเคยครับคลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งทีครับเข้าไปที่การเข้ารหัสครับ วันนี้เรามาดูในส่วนของ U-Code ครับ U-Code คืออะไร U-Code ตรงนี้ครับคือการเปิดการบีบนะครับตัวนี้เป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ล่าสุดของตัวผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ UniView นะครับ U-Code นี้เป็นการบีบอัดนะครับการบีบอัดข้อมูลที่เป็นกรรมสิทธิ์ของ UniView โดยเฉพาะนะครับซึ่งช่วยลดนะครับค่านะครับแบนด์วิดท์และพื้นที่จัดเก็บของข้อมูลในระบบกล้องวงจรปิด ไอ พี หรือ Analog ครับโดยมากจะเป็นการบีบอัดอัจฉริยะนะครับเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลวิดีโอนะครับและ จะเก็บรายละเอียดเฉพาะนะครับกิจกรรมสำคัญเท่านั้นนะครับทำให้สามารถเก็บพื้นที่นะครับได้มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยไม่สูญเสียรายละเอียดนะครับสำคัญเลยนะครับในคุณสมบัติของ U-Code ครับมาดูวิธีการครับนี่ครับ ถ้าเราอยากให้การบันทึกได้เยอะๆเรามาดูตรงนี้ครับ U-Code นะครับ เข้าไปครับโหมดทั่วไปนะครับอ่าอันนี้ก็จะ ปิดของ วี วี อาร์ และก็อ่าโหมดเฟรมนะครับที่ห้าสิบเฟรมก็ตั้งค่าในระดับกลางครับ ถ้าลูกค้าต้องการให้บีบอัดเยอะขึ้นอีกนะครับ มันใช้งานอีกนะครับก็กดโหมดขั้นสูงครับ ขั้นสูงนะครับจากปกติได้ประมาณสิบห้าวันนะครับจากหนึ่ง ที บี อ่ะผมสมมุติว่าหนึ่ง ที บี ได้เจ็ดวันนะครับลูกค้าโหมดเรื่องโหมด โหมดทั่วไป ลูกค้าจะเพิ่มวันใช้งานมาประมาณ สิบห้าวันจากเจ็ดวันครับแต่ถ้าโหมด ขั้นสูงครับ โหมดขั้นสูงลูกค้าก็จะได้วันใช้งานเพิ่มครับ จากเจ็ดวันเป็นยี่สิบห้าวันนะครับในการเปิดใช้งานครับสำหรับนะครับฝั่งของ Mainstream นะครับทำทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทำเป็นโหมดขั้นสูงครับแล้วกดใช้งานครับ เท่านี้นะครับลูกค้าก็สามารถนะครับ ประหยัดพื้นที่แล้วก็เพิ่มวันใช้งานในการบันทึกนะครับได้ถึง มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในโหมดของ U-Code ครับตัวนี้เป็นเทคโนโลยีนะครับที่เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัท UniView นะครับตัวนี้เป็นการ ลดนะครับพื้นที่ในการจับ โดยเฉพาะเลยนะครับทำมาให้เราสามารถเก็บรายละเอียดของตัวฮาร์ดดิสก์นะครับเก็บวันใช้งานได้เยอะขึ้นนะสามารถดูย้อนหลังได้เพิ่มขึ้นนะครับมีแค่นี้ครับก็สามารถคัดลอกเหมือนเดิมครับทำได้ทุกกล้องครับอันนี้ผมติดตั้งแค่กล้องเดียวนะครับ ก็เลือกทั้งหมดครับ แล้วก็เลือกไปทุกกล้องครับนี่ติ๊กเครื่องหมายถูกก็มี สี่ แปด สิบหก ก็ติ๊กแล้วก็กดตกลงครับ มันก็จะนำการบันทึกทั้งหมดนะครับไปยังกล้องตัวอื่นด้วยครับ การตั้งค่าการบันทึกครับให้ได้เวลามากขึ้น เพื่อดูย้อนหลังได้นานขึ้นนะครับ ปกติบางคนถามมาทำไมบันทึกย้อนหลังดูได้น้อยจังนะครับ มาตั้งตรงนี้นะครับ ตั้งคำว่า U code นี่ครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนสมาชิกรู้แล้วก็รีบไปตั้งกันเลยครับ เพื่อให้มันบันทึกได้วันใช้งานเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้หากเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ